แม่จะยำมะม่วงกิน ฮะ นี่หายไปทั้งคืนเลย นี่ไม่น่ารักเลย นี่หายไปทั้งคืนเลย นี่หายไปทั้งคืนเลย โผล่มาตอนนี้นะ <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆมะม่วงแก้วจะใช้ได้ไหมเนี่ยเริ่มสุก ว้าย เสียดายจังมะม่วงแก้วสวัสดีค่ะเพื่อนๆ อยู่บ้านคนเดียวค่ะวันนี้จะยำมะม่วงผ่านไลฟ์สด ยำผลไม้รวม ตามมีตามได้ผ่านไลฟ์สดสวัสดีค่ะวันนี้หยุดค่ะเสาร์อาทิตย์ หยุดตามแบงค์ สวัสดีค่ะ <laughs> ปอกมะม่วงนี่ปอกสูตรชาวบ้านเลยนะ ใช้มีดปอก ไม่ได้ปอกสูตรแม่ค้า ทำยำมะม่วงกินค่ะ ถ้าเป็นสูตรโบราณก็ต้องลอกเอา สวัสดีค่ะฝากขอใจอุ้มด้วยนะคะ มาไลฟ์เบาๆแป๊บหนึ่ง น่าจะสักครึ่งชั่วโมง ว้าวไม่น่าจะเป็นมะม่วงสุกไม่น่าจะเป็นมะม่วงดิบเป็นมะม่วงสุกแล้วกัน สุกแต่เปรี้ยว สวัสดีค่ะ อยากกินยำ อยากกินยำ ยำทุกสิ่งอย่างที่ในบ้านมี มีน้ำพริกปลาร้าเหลือน้ำพริกกะปิเหลือ มายำมะม่วงสุกค่ะวันก่อนยังดิบอยู่ แต่วันนี้กลายเป็นมะม่วงสุก ดินดินดิน สุกก็ยำแบบสุกสิ ไม่มีอะไรทำไม่ได้ <laughs> สุกก็ยำแบบสุกดิบก็ยำแบบดิบ พื้นไม่ดำค่ะไม่มีดราม่าพื้นดำ <laughs> นั่งบนพรม <laughs> นั่งบนพรมขออนุญาตโยนไปในกล่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> อันนี้น้ำมะพร้าวเหลือมาจากร้านถุงหนึ่งขอกระดกก่อนนะคะมีน้ำด้วย มีน้ำด้วย ขอดื่มน้ำก่อน เดี๋ยวเนื้อจะมาทำยำ มีโตลิไปเที่ยวมาทั้งคืนเลยค่ะเพิ่งกลับบ้าน เหมือนหนุ่มๆเลยนะเพิ่งจะกลับบ้าน สวัสดีค่ะ ขออนุญาตดื่มน้ำ แบบชาวบ้านกระดกจากชาม ร้องเพื่ออะไร ร้องเพื่ออะไร <laughs> ร้องเพื่ออะไรโตลิ <laughs> กระดกแบบโบราณกระดกจากชาม เปิดบลูทูธไว้หลังบ้าน ขึ้นจากน้ำก็หิว <laughs> ตอนนี้ออกมาหน้าจอมา มะม่วงลงไปแล้วค่ะ ตามด้วยแอปเปิล แอปเปิลหลายวันแล้วนะคะ แอปเปิล ถ้าวางต่อไปก็คงจะเหี่ยว สวัสดีค่ะ นี่ใช้สูตรบ้านๆเลยค่ะ อุปกรณ์ สูตรบ้านๆเลยค่ะ สูตรนี้เลยนะคะ สูตรบ้านๆเลย มีแอปเปิล มีฝรั่ง มีมะม่วง มีมะพร้าวอ่อน สวัสดีค่ะ ขออนุญาตหันนั่งขัดสมาธิ สวัสดีค่ะ ยังไม่ทันได้ <laughs> ยังไม่ทันได้เฉือนเลยหลุด <laughs> ครึ่งลูกพอไหม กินคนเดียว กินไม่หมดแน่เลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อยู่บ้านไม่ได้ใช้ตังค์หรอกค่ะวันๆ อุ้มไม่ได้กินยาก อุ้มก็เก็บทุกสิ่งอย่างในบ้านมากิน สวัสดีค่ะ กินคนเดียวเยอะไปเนี่ย เฉือนหัวออกเปลืองเนื้อ ไม่ต้องเฉือน เนี่ยค่ะ สูตรโบราณบ้านๆ ครึ่งลูกพอ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นำวัตถุดิบที่มีในบ้านในครัวในตู้เย็น มาทำเป็นเมนูแซ่บ ครึ่งลูกพอ ครึ่งลูกพอ มะม่วงก็ใช้มะม่วง ใช้มะม่วงอะไร ใช้มะม่วงสุกค่ะ ลูกนี้น่าจะสุกหรือดิบไม่รู้ แต่ว่าได้แล้ว ได้ความเปรี้ยวแล้ว ใส่ทุกสิ่งอย่างลงไป ใส่น้ำพริกกะปิที่เหลือจ้ะ น้ำพริกกะปิเหลือๆ เราก็ลดพริกไป เพราะว่าในนี้มีพริกพร้อม มีกะปิพร้อม กะปิรุ่นนี้ไม่อร่อยค่ะ ทำน้ำพริกกะปิแล้วไม่อร่อย 1ช้อน เป็นการนัว 1ช้อนแล้ว 1ช้อนก่อน ตามด้วยปลาร้าค่ะ ปลาร้าก็ยังเหลือ เอาหมดเลยค่ะเพื่อน เพราะว่าเหลือต่อไปก็ไม่มีประโยชน์ ลดปลาร้าขวด ปลาร้าใช้ปลาร้า อะไรนะปลาร้าน้ำพริก จริงๆน้ำพริกในบ้านเราเนี่ยสามารถเอามาทำยำได้นะคะ สารพัดยำเลย แซ่บ ผักผลไม้ในบ้านเนี่ยแต่ส่วนใหญ่เป็นผลไม้มากกว่า เห็นไหมคะ แซ่บ เดี๋ยวกระดกน้ำมะพร้าวก่อนจะได้ใช้เนื้อ ลิมานอนโชว์ตรงนี้มา มานอนโชว์หน้ากล้อง โอ้ยนอนโชว์ให้เพื่อนๆเห็นหน่อยเถอะอ่ะเพื่อนๆเพื่อนๆลิก็เล่นตัว อ่ะนอนโชว์นอน โอ้ยเที่ยวทั้งวันอ่ะเห็นไหมเพื่อนๆค่ะ ลิเป็นคน อ่ะ เห็นไหม เห็นลิไหม อันนี้โชว์หน่อยลูกลิก็ไม่เคยออกกล้องเลยอ่ะ มือขนแมวแม่ก็จะลงยำ แม่จะได้กินดีไหมเนี่ย <laughs> โดนบังคับโอ้โอ้อ่ะแม่อุ้มก็ได้ แม่มือหกหก <laughs> โอ้ยแม่แม่แม่เกี่ยวแม่ไปไปไป ไม่ให้ความร่วมมือกับแม่อุ้มเลย <laughs> มาปลาร้าแม่ ไม่ให้กิน มากินของแม่ได้ไง ปลาร้าแม่ ไม่ใช่ปลาร้าน้ำพริก เกี่ยวอะไรแม่ พระเจ้าจอร์จ <laughs> ไม่ให้ความร่วมมือเลย เรียบร้อย เกี่ยวอะไรแม่เป็นแผลไหมเนี่ย ไม่ให้ความร่วมมือกับแม่เลย ไม่ให้ความร่วมมือกับแม่เลย ไม่รักแหละ ไม่ให้ความร่วมมือกับแม่เลย ไม่รักเลย <laughs> เลือดออกไหม ก็เล็บขบหน่อยหนึ่งไหล ไม่รักแล้วไม่รักลิแล้ว แม่กินคนเดียวก็ได้ แม่กินคนเดียวก็ได้ ใส่อะไรไปมั่งแล้วเนี่ยใส่น้ำพริก ใส่น้ำพริกใส่น้ำตาล ใส่น้ำพริกไปแล้วใช่ไหมความเผ็ดได้แล้ว ไข่ไหล ใส่น้ำตาลหน่อยหน่อยหนึ่ง เพราะเป็นยำ สวัสดีค่ะเพื่อนๆอุบัติเหตุ อุบัติเหตุ สวัสดีค่ะ ไลฟ์สดเบาๆค่ะ ยำผลไม้ยำผลไม้ น้ำพริกผลไม้ยำน้ำพริก ยำผลไม้ขอชิมหน่อย มีปลาร้าแล้ว มีเผ็ดแล้ว ยังไม่เค็ม เอาน้ำปลาดีกว่า ปลาร้าเยอะเลย สวัสดีค่ะ จึงจึงจึงพอ ไม่รักแล้ว ปีใหม่ไม่อยู่ค่ะปีใหม่ไปบ้านลูกชายลูกชายมารับไปเมื่อคืน ลิไม่ให้ความร่วมมือเลย ขออนุญาตจก ครบแล้ว เผ็ดแล้ว อร่อย มีอะไรมั่งมีแอปเปิ้ลมีฝรั่ง มีมะม่วง ปลาร้าแล้ว กะปิแล้ว น้ำปลาแล้วน้ำตาลแล้วครบแล้ว เผ็ดแล้ว สวัสดีค่ะ อยู่บ้านค่ะวันนี้เป็นไลฟ์เบาๆไลฟ์เบาๆสไตล์อุ้มบุญ ขออนุญาต <laughs> พอแล้ว พอแล้วเผ็ดแล้ว เค็มแล้ว อ้าวใส่น้ำปลา ลืมกระดกก่อน ชามใหญ่มากเลยเนี่ย ผสมเนื้อมะพร้าวอ่อนไป กินไม่หมด เสียงดังดีจังเลยเสียงซดน้ำมะพร้าว สวัสดีค่ะ <laughs> ลิ โอ้ โอ้โอ้แม่บังคับลิเหรอ ก็แม่ก็อยากให้ลิออกกล้องมั่งลิไม่ได้ออกกล้องเลย ไม่เคยเลยอ่ะ ได้แต่ออกคลิป จกไหลแม่ ไม่รักแล้ว บอกว่าจะอยู่เป็นเพื่อนแม่ หายไปตั้งแต่เมื่อคืน ว้าว จัดไป หมดนี่ ผลไม้เนี่ยยำได้หมดตำได้หมดนะคะเพื่อนๆสารพัดที่เราจะลิ จะทำจะกิน บ้านเรามีอะไรใส่ทุกสิ่งที่บ้านอุ้มมีมะพร้าวอ่อนเยอะ มีที่เห็น <laughs> จานเบ้อเร่อเลยเนี่ย กินหมดไหมเนี่ย เอาละ สำเร็จ สำเร็จ สำเร็จค่ะเพื่อนๆ มาลุ้นกัน ทิชเชอร์ หลบกล้องหน่อยลูก สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ไปเลือกตั้งกัน ไปทำงาน สวัสดีค่ะ อุ้มจะไม่ได้จกใส่ปากให้ได้เห็นนะคะ โชว์ให้เห็นแต่ของอร่อย แต่ตอนจกเข้าปากก็จะไม่เห็นนะคะเพื่อนๆ แคบหมูอยู่บนรถค่ะไม่ได้เอาลงมาเลย นี่ชุดใหญ่ไฟกระพริบ กินคนเดียวนะคะเนี่ย กินไม่หมดเดี๋ยวยัดใส่ตู้เย็นไว้ สวัสดีค่ะ น่าทานไหมคะ ใครมีวัตถุดิบวิ่งเข้าครัวเลยค่ะ เพื่อนๆ วิ่งเข้าครัวเลยค่ะ อ้าว อาวุธคืออะไร อาวุธคือช้อนค่ะ ไปหยิบช้อนแป๊บนึง อาวุธคือครัวเรา โอ้ ไม่โกรธโกรธโกรธกันโกรธกันโกรธกัน โกรธกันโกรธกัน เมื่อกี้จกไหลแม่ แม่ไม่รักแล้ว แม่ไม่รักแล้วจกไหลแม่ แม่ไม่รักแล้วแม่ล้างก่อน ล้างแผลก่อนจกไหลแม่ เอ้ยแสบเลย ไม่รักแหละ ปวดไหลแม่ รู้งี้ให้ไปอยู่กับพี่วิทย์แล้วเมื่อคืนน่ะ ไม่ให้ปีใหม่ไป ใช่ไหม รู้เงี้ยจกไหลแม่เนี่ยให้ไปอยู่กับพี่วิทย์เลย ไม่ให้อยู่กับแม่อุ้มแล้ว ให้ไปอยู่กับพี่วิทย์เลย โป้ง โป้งโป้ง ต้องเถียงเลยโป้ง โป้ง มาแล้ว โป้ง <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คงไม่ได้กินหรอกค่ะทำเสร็จแล้ว <laughs> แคปไว้ก่อน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ